ไม่ ไม่เอา หนูไม่อยากได้ผ้าผืนนี้
นี่พวกเธอ เงียบๆเลยนะ
ค่ะ หนูมันก็แค่ลูกกะเหรี่ยง ชีวิตของหนูอาศัยอยู่กับแม่สองคน
เชวาลูก ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะลูก
อืม อีกแป๊บเดียวค่ะแม่ กำลังฝันดีเลย
ใส่ได้เลยลูก ใส่สวยมากเลยลูก ใส่เข้าไปเลย เชวา เป็นอะไรลูก สีหน้าดูเครียด
ก็เพื่อนน่ะแม่ มันล้อหนูว่าเป็นลูกกะเหรี่ยง
ไม่เห็นเป็นไรเลย เราก็เป็นลูกกะเหรี่ยงจริงๆนี่ เราต้องภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ที่แม่ตั้งชื่อหนูว่าเชวา ก็เพราะเป็นชื่อชุดกะเหรี่ยงสีขาวที่บริสุทธิ์ ไหนดูซิ โห ฝีมือลูกแม่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ทอได้สวยมากลูก
แม่ พรุ่งนี้ครูให้ส่งงานที่ทำด้วยฝีมือตัวเอง หนูจะเอาอะไรไปส่งครูดี
ก็นี่ไง ชุดนี้ฝีมือลูกแม่ทอเองเลยนะเนี่ย
ชุดนี้เนี่ยนะแม่ ถ้าหนูใส่ไปเพื่อนล้อตายเลย
ไม่หรอก
เอาเสื้อฉันมานะ
อ่า เสื้อโคตรทุเรศเลยว่ะ
เอาเสื้อฉันมานะ
แน่จริงก็มาดิ
เอาเสื้อฉันมา เอาเสื้อฉันมานะ เอาเสื้อฉันมา เอาเสื้อฉันมา
อยากได้บ้านใช่ไหมอายุกะเหรี่ยงเอาไป
เป็นลูกกะเหรี่ยงแล้วมันหนักหัวเองมากใช่ไหมฮะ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 
วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก ไหนดูซิหน้าตาไม่ยิ้มแย้มเลย แม่มีอะไรจะให้หนูด้วย
เพราะเสื้อกะเหรี่ยงนี่แหละที่หนูถูกเพื่อนๆล้อ
แต่แม่ตั้งใจทอให้หนูเลยนะลูก
ไม่ ไม่เอา หนูไม่อยากได้ผ้าผืนนี้
ปอย อันนี้เสื้อของลูกฉันเอามา ปอย อันนี้เสื้อของลูกฉันเอามา เอามาเลย เอามา
แม่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยแม่หนูด้วย แม่ หนูคิดถึงแม่มากค่ะ ผ้าทอเชวาผืนนี้ทำให้หนูได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของหนู
โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยเธอ
ร้านของเราใส่ใจรายละเอียดทุกผืนเลยค่ะ
เอาหมดนี่เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่คะ
นี่ค่ะ ค่าเสื้อของเรา